อืมสวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวหัวเผา Ford Ranger เครื่อง WL นะครับ ในรูปนี้จะเป็นหัวเผาของ MAZDA FIGHTER ซึ่งใช้แทนก็ได้ เป็นหัวเผาจากศูนย์เลยนะครับ มีราคาถูกกว่าของ Ford Ranger แท้ อันนี้ก็เป็นของ MAZDA FIGHTER แท้ซื้อจากศูนย์เนี่ยให้ดูนะครับว่าของแท้จากศูนย์จะเป็นยังไงเนี่ยดูที่ตัวก่อนนะครับ เป็น Made in Thailand นะครับ ของ Ford ก็จะเป็นตัวหนังสือสีดำและเป็น Made in Thailand เหมือนกัน เป็นหัวเผาทำมาจากบริษัท เอ็น จี เค ตรงหัวที่เป็นรอยน็อตกันเบอร์สิบสองจะเป็นลายเส้น จะระบุไว้ตามสเปคว่าเป็นเบอร์ อะไรนะครับ เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ สิบเอ็ด โวลต์เนี่ยนะครับ นะครับ ปลายหัวเผาจะดูแกร่งๆทำมาจากเหมือนทังสเตนนะครับ หรือทองแดงดีๆ ไม่ก็แน่ใจ แต่รู้สึกว่าจะแข็งมาก จะร้อนจนถึงสุดปลายที่เป็นรอยสีม่วงนี่นะครับ เราจะมาวัดดูความต้านทานนะครับ ว่าหัวเผาแท้ในความต้านทานอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่ให้ดูนะครับประมาณ หนึ่งจุดสาม โอห์มนะครับ หัวเผาแท้ๆจะประมาณ หนึ่งจุดสาม โอห์มต่อหนึ่งหัวนะครับ นี่นะครับ นี่ของใหม่แกะกล่องเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาชมคลิปต่อไปในการเอาไปใส่ในเครื่องยนต์ของ Ford WL ที่สตาร์ทติดยากนะครับ ติดตามนะครับ